สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เวกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม ปาตาเกอร์พ่ายกับด้านอันไฟฮาไป1-4 อาฮานพ่ายกับด้านอันไอไป1-2 อิติกอร์เสมออันนาเซอร์ไป1-1 และเปอร์เซโปลิสพ่ายกับด้านอันดูฮาริสไป1-2 ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ ลอสเคาน์ตี้เอาชนะมาเทเวลไป3-0 ผลฟุตบอลโคปาเดเลของอิตาเลียรอบ 16 ทีมสุดท้าย ลาซิโอเอาชนะเจนัวไป1-0 ผลฟุตบอล เอฟเอ คัพของอังกฤษรอบที่ 2 อันเฟตันทาวนะครับเสมอด้านวอร์ซอไป0-0 ผลฟุตบอลเดเบลโวคาลของเยอรมัน มัดเดบวกพ่ายกับด้านดุยเซดอฟไป1-2 ไกเซอร์สลาเทิร์นเอาชนะเนินแบก2-0 โบรุเซียมิเชนกันบักเสมอวอสบวกไป0-0 และโฮมบวกนะครับพ่ายกับด้านสั่งเปาลีไป1-4 ผลฟุตบอลลีกเดอร์ฝรั่งเศส ทัวร์เอาชนะอาเมียง2-0 ดันแคกพ่ายกับด้านบาเตียไป0-5 โคงคาโน่พ่ายกับด้านโอแซไป1-2 เถาวันอูเอสเอาชนะบอกโด3-2 อองเช่เอาชนะเกิร์นมอลฟูด1-0 โปเอฟซีเอาชนะวอลงเซียน3-1 อายักซิโอเอาชนะลาวันลัวไป2-0 ปารีส FC เอาชนะโลเดลไป2-0 และเซเตียนพ่ายกับด้านเก่งกองไป1-3 ผลฟุตบอลโกปาเดเลของสเปน อาเซนตาพ่ายกับด้านเคตาเฟ่ไป1-2 เอสบันยอนเอาชนะเรียวบายาโดลิด3-1 คาเตลอนเอาชนะเลอันโอเบโด2-1 และอาโลซาเอสซีพ่ายกับด้านบาเลนเซียไป0-1 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ วูฟแฮมตันเอาชนะเบอร์ลี่1-0 และลูตันทาวน์พ่ายกับด้านอาร์เซนอลไป3-4 โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลมาค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ